สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันวนัสนันท์สุดสงวนทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ตำบลสนามชัย อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาพบกับคุณสุดารัตน์เจาะพรมมาค่ะ หัวหน้ากลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและประมงของตำบลสนามชัยค่ะ วันนี้ค่ะคุณสุดารัตน์นะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำข้าวเกรียบปลาซาบะค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคุณสุดารัตน์มีแนวคิดนะคะ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำข้าวเกรียบปลาซาบะอย่างไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อสุดาสุดารัตน์เจาะพรมมานะคะ เป็นประธานกลุ่ม แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของตำบลสนามชัยค่ะอำเภอนายอามจังหวัดจันทร์ค่ะเออจริงๆแล้วข้าวเกรียบก็จะทำกันทั่วไปนะ อย่างเช่นภาคใต้เนี่ยเขาจะใช้
จ้ะ
เขาจะใช้ปลาทูกับปลาหลังเขียวนะคะแต่ทีนี้ของจังหวัดจันทร์เราก็อยากจะให้แตกต่างกับเขานะก็เลยเอ่อคิดว่าเอาปลาซาบะเพราะว่าปลาซาบะเนี่ยเนื้อก็จะอร่อย
จ้ะ จ้ะ
ในในหนึ่งชุดเนี่ยเราจะใช้แป้งหกกิโลค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช้แป้งหกกิโลใช้ปลาสามกิโล
ค่ะ
ค่ะเราใส่เยอะหน่อยเพราะให้ให้ ให้รสชาติเข้มข้น
อืมอันนี้ก็คือพอตากออกมาแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอม
ค่ะ เป็นค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ของปลาซาบะเลยใช่ไหมคะอันนี้อันนี้จะเป็นแบบว่าที่ทำตากแห้งออกมาแล้วหั่นแล้วเตรียมที่จะเอาไปทอด
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเอาไปทอดค่ะ
จ้ะพอทอดเสร็จแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้เลยนะคะ
ค่ะบรรจุบรรจุบรรจุถุงก่อนแล้วก็ออกจำหน่ายได้เลยค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ข้อมูลวิธีการทำข้าวเกรียบปลาซาบะนะคะ คุณป้าสุดารัตน์อนุญาตให้ทางทีมงานนำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกเราก็เตรียมแป้งมันหกกิโลนะคะใส่ใส่ไปใน
จ้ะ
ในที่โม่
จ้ะ แต่ถ้าไม่มีที่โม่เนี่ยก็คือเราใส่เป็นกะละมังเพื่อที่จะนวด
ที่ปั่น อ่าค่ะใส่เป็นกะละมังอ่าใช้มือนวดค่ะ
จ้ะ
อ่าใส่แป้งไปหกกิโลแล้วก็ตามด้วยปลาสามกิโลนะคะเกลือสองถุง
ปลาซาบะนี่คือเราเราแล่เอาเฉพาะเนื้อแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะนึ่งนึ่งนึ่ง
ก็คือเอาไปเอาไปนึ่งก่อน
การนึ่งสุกหมดแล้วแล้วก็เอาแต่เนื้อเฉพาะเนื้อ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็อ่ากระเทียมครึ่งโลแล้วก็เกลือสองถุงน้ำตาลสองโลนะคะ แล้วก็ผงฟูนิดหน่อยค่ะไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ค่ะแล้วก็
เอามานวด
อ่ามันเอ่อใช้เครื่องเลยค่ะ
จ้ะ
เดินเครื่องเลยค่ะ
จ้ะ
ค่ะปั่นให้ให้ให้เหนียวเหนียวเข้ากันน่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เอามาปั้นเป็นแท่งๆอ่ะแล้วห่อใบตองแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยเราเอาไปตากแดด
พักพักก่อนค่ะ
เอาพักก่อนให้มันเย็น
พักค่ะพักให้เย็นค่ะแล้วก็เข้าตู้เย็นแช่ไว้สามคืนค่ะ
เอาไปเข้าตู้เย็นช่องฟรีซเลย
ไม่ต้องฟรีซค่ะธรรมดาค่ะค่ะค่ะ
ช่องธรรมดาก็ได้ใช่ไหมคะ ทำไมต้องสามคืน
ก็จะเพื่อเผื่อเพื่อจะให้แท่งข้าวเกรียบเนี่ย
จ้ะ
แข็งตัวค่ะ
จ้ะ
เวลาหั่นเขาจะไม่หลบมีดค่ะ
อ่า
ค่ะ เวลาหั่นเนี่ยเขาจะ เครื่องก็จะตัดเอาตัดเอาตัดเอาเพราะเขาไม่หลบมีดแล้วค่ะ
จะ
ค่ะ
ก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นสามคืนสามคืนเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น
พอหั่นเสร็จแล้วก็นำไปตากค่ะ
ต้องหั่นก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยเอาไปตาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตากแดดตากแดดนี่เราใช้ระยะเวลา
ค่ะ สามวันค่ะ
สามวันนะคะ หลังจากสามวันก็สามารถเก็บเข้ามาบรรจุในถุง
ค่ะ เอาค่ะเอาเอามาบรรจุเป็นถุงครึ่งโลแล้วก็ขายขายดิบด้วยแล้วก็ทอดสุกด้วยค่ะ
โอ้สามารถจำหน่ายได้ทั้งดิบแล้วก็เอาไปทอดให้สุกก่อนใช่ไหมคะอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนในเรื่องของวิธีการทำนะคะ
อ่าค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณป้าสุดารัตน์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการทำข้าวเกรียบปลาซาบะค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ วันนี้ดิฉันและคุณป้าสุดารัตน์ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ